ทุกคนครับ การอดอาหารอาจจะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับการรักษาความอ่อนเยาว์และทำให้เราแก่ช้าลงนะครับ ปัจจุบันเรามีข้อมูลที่ชัดเจนว่าเมื่อเรานำสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์ทดลองเนี่ยมาจำกัดอาหาร เพื่อไม่ให้เกิด over calorie พบว่าอายุขัยสามารถยืนยาวขึ้นได้ 40-90% เลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยการจำกัดการกินหรือการจำกัดอาหาร อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการชะลอวัยและรักษาความอ่อนเยาว์ไว้ เพราะอะไรนะครับ เพราะเวลาที่เราจำกัดอาหาร ร่างกายจะมีการนำของเสียออกมาใช้ มีการกระตุ้นระบบเผาผลาญของเราให้ทำงานมากขึ้น กระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต และการขนส่งออกซิเจนไปสู่เนื้อเยื่อ เพื่อให้เกิดการเผาผลาญหรือสันดาปที่สมบูรณ์ รวมทั้งกระตุ้นการเกิดออโตเฟกีและนอกจากนั้นยังกดฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งมีผลต่อความแก่และการเป็นโรค และเพิ่มฮอร์โมน growth hormone หรือฮอร์โมนหนุ่มสาว และกระตุ้นยีนในการชะลอวัยและอายุยืนคือเซอร์ทูอินด้วยนะครับ ดังนั้นสำหรับใครที่ไม่อยากแก่เร็ว แนะนำให้กินอาหารแต่พอดี หรือมีการจำกัดอาหารเป็นช่วงเวลา อาจจะไม่จำเป็นต้องทำ IF เสมอไป แต่ให้กินอาหารในปริมาณที่เหมาะสม นอกจากนั้นการกินที่ถูกวิธีไม่ใช่แค่การจำกัดอาหารเท่านั้นนะครับ ควรจะต้องกินอาหารเป็นเวลา งดการกินจุกจิก กินโปรตีนให้เพียงพอ และอย่าโอเวอร์แคลอรี่ อันนี้เป็นเทคนิคเพื่อให้เพื่อนๆ หรือทุกคนสามารถรักษาความอ่อนเยาว์ไว้ได้ยาวนานที่สุดนะครับ